ห้า พบอาจารย์มั่นภูริทัตโต เมื่อเดินทางเข้าเขตอุดรแล้ว ท่านได้พยายามสอบถามหาที่พักของหลวงปู่มั่น ในที่สุดได้ทราบว่าหลวงปู่มั่นพักอยู่ที่อำเภอบ้านผือ จึงรีบติดตามไปทันที เมื่อเดินทางไปถึงอำเภอบ้านผือแล้ว ได้สอบถามชาวบ้าน ได้ทราบว่าหลวงปู่มั่นกำลังพักภาวนาอยู่ที่ดงมะไฟ บ้านค้อ จึงรีบเดินทางตามท่านไปยังสถานที่ดังกล่าวนั้น ณ ที่ดงมะไฟบ้านค้อนี้เอง หลวงปู่ได้พบอาจารย์ที่ตนเองอยากพบมานานเป็นครั้งแรก ประโยคแรกที่หลวงปู่มั่นถามคือ มาจากไหน เมื่อเรียนท่านว่ามาจากอุบล ท่านได้กล่าวเป็นประโยคที่สอง แต่เป็นคำแรกที่ท่านสั่งสอนก็คือ เออ ต่อไปนี้ภาวนา ความรู้ที่เรียนมาให้เอาใส่ตู้ไว้ก่อน คำพูดเพียงเท่านี้ รู้สึกว่ามีความหมายมากเหลือเกินในขณะนั้น ตามความรู้สึกแล้ว เมื่อได้พบท่านตามความตั้งใจไว้ก็แสนจะดีใจ เมื่อท่านพูดว่าต่อไปนี้ให้ภาวนา ยิ่งเพิ่มความดีใจขึ้นไปอีกเท่าตัว เพราะความตั้งใจของตนบรรลุตามความประสงค์แล้ว ประกอบกับอาจารย์บอกให้ภาวนา ทำให้จิตใจของหลวงปู่ในขณะนั้น เอิบอิ่มอย่างบอกไม่ถูก เพราะความปรารถนาของตนได้สำเร็จตามความตั้งใจแล้ว หก จำใจจำกลับสู่มาตุภูมิ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ในขณะที่กำลังดีใจอยู่กับการได้พบอาจารย์ตามความตั้งใจไว้นั้นเอง โดยอยู่อบรมกับท่านได้สี่วัน วันที่ห้าก็มีพี่เขยและน้าเขย ซึ่งอยู่จังหวัดเลย ต่างก็รอคอยการกลับไปเยี่ยมบ้านของหลวงปู่อยู่เช่นกัน เป็นเวลานานถึงสิบปีเศษ นับแต่จากบ้านไปศึกษามูลกระจายที่เมืองอุบล หลวงปู่ไม่เคยกลับไปเยี่ยมบ้านเลย ทั้งพี่เขยและน้าเขยกำลังจะไปตามหาหลวงปู่ที่เมืองอุบล แต่ได้ทราบข่าวว่าหลวงปู่ออกจากเมืองอุบลไปตามหาหลวงปู่มั่นทางเมืองอุดร ทั้งสองจึงเดินทางมาสกัดทางเมืองอุดร สืบหาตามที่อยู่ของหลวงปู่มั่น ประจวบกับหลวงปู่แหวน เดินทางมาพักอบรมอยู่กับหลวงปู่มั่นได้สี่วัน วันที่ห้าพี่เขยและน้าเขยได้ตามไปพบและบอกความประสงค์ว่าจะมารับกลับ หลวงปู่จึงถามว่าจะรับกลับไปที่ไหน ตอบว่ารับกลับไปบ้าน จึงถามอีกครั้งว่ากลับไปทำไม ได้รับคำตอบว่าเพราะจากบ้านมา